เอเมน ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้เนี่ยเปิดเผยให้เรามองเห็นว่าในจักรวาลนี้ครับ ในด้านหนึ่งคืออยู่ภายใต้การปกครองภายใต้แห่งอำนาจสิทธิขาดของพระเจ้าเป็นอาณาจักรของพระเจ้า อาเมนแต่ว่า ในอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยก็ยังมีกบฏ ที่ก่อตั้งอาณาเขตของมันขึ้นมานั่นคืออาณาจักรของซาตาน ซาตานมีอาณาจักรแน่นอนครับเพราะว่ามัทธิวบทที่12ข้อ26เนี่ยบอกอย่างชัดเจนว่า อาณาจักรของมันจะยืนหยัดอยู่ได้อย่างไรก็แปลว่าณเวลานี้อาณาจักรของมันก็ยังคงยืนหยัดอยู่ด้วยครับโดยการเป็นกบฏต่ออาณาจักรของพระเจ้าเป็นอาณาจักรที่ไม่ชอบด้วยทำนองคลองธรรมแต่มันก็มีอยู่จริง
อืม
ยิ่งไปกว่านั้น
อืม
พระองค์ยังบอกด้วยครับว่าถ้าเกิดว่าซาตานขับซาตานออกอาณาจักรของมันก็คือมันก็ได้ต่อสู้กันเองอาณาจักรของมันก็ยืนหยัดอยู่ไม่ได้นั่นหมายความว่า ทุกวันนี้ฮะในโลกอาจจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าการขับผีแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มาจากพระวิญญาณของพระเจ้า ไอ้นั่นไม่เรียกว่าผีไม่ได้เรียกว่าผีขับผีอ่ะมันก็คือการเอาผีที่ใหญ่มาอยู่
อืม
<laughs> เพิ่มเข้ามาอีกฮะ ยิ่งทำให้คนคนนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้การครอบครองของอาณาจักรของซาตานหนักกว่าเดิมอีกครับในโลกนี้ครับ
อืม
อาเมน
อาเมน
โอ้พระเยซู และทำให้เรามองเห็นด้วยนะครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมก็ จะเคยเล่าให้พี่น้องฟังเนาะว่ามีอาจารย์บางคนในศาสนาคริสต์เนี่ยที่ก็ เขาก็พูดอย่างนี้ขึ้นมาบอกว่าซาตานมันไม่ได้อยู่ทุกหนทุกแห่งนะก็จริงในข่าวสารตอนนี้เขาบอกซาตานไม่ได้อยู่ทุกหนทุกแห่ง แต่ว่าเนี่ยเขาก็อนุมานต่อไปว่านั่นก็หมายความว่ามันไม่ได้มาอยู่ในตัวเราหรอก อันนี้เนี่ยไม่สอดคล้องกับพระคัมภีร์แล้ว
อืม
<laughs> เพราะ
อืม
แม้มันจะไม่ได้อยู่ทุกหนทุกแห่งในจักรวาลแต่ในตัวมนุษย์ที่ตกต่ำนะมันอยู่แน่นอน
อืม
เพราะว่าในที่นี้เนี่ยเขียนอย่างชัดเจนบอกว่า ในโยฮันบทที่14ข้อ30ถูกไหมพระองค์บอกว่าเนี่ยผู้นั้นไม่มีสิ่งใดที่อยู่ในพระองค์เลย ในตัวพระองค์เนี่ยไม่มีเลยพระองค์กล้าพูดอย่างนี้แต่ว่าในตัวของมนุษย์ทั้งปวงที่ไม่ใช่พระองค์นะครับคือมี อย่าไปคิดว่า โอ้ซาตานไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในความคิดของเราได้มันก็อยู่จริงๆนั่นแหละ
อืม
ตามพระคำของพระเจ้าเปิดเผยเอาไว้เป็นในแบบนี้อาเมนเพราะฉะนั้นโอ้พระเยซู ในเวลาที่ เรากลับใจเชื่อครับนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่พระองค์ทรงทำการงานแห่งการขับผีออก ขับอำนาจของซาตานออกไปจากตัวเรา ที่ จริงๆแล้วการกลับใจอ่ะยังไม่ใช่แค่กลับใจ ความคนชั่วมาเป็นคนดีเท่านั้นกลับใจก็คือกลับใจจากอาณาจักรของซาตานกลับใจจากความมืด มาสู่อาณาจักรของพระเจ้ามาสู่ความสว่างอาเมนมาอยู่ภายใต้อำนาจของพระเจ้าครับอาเมนไม่ใช่
อาเมน อาเมน
โอ้พระเยซูถ้าเกิดว่าในขณะที่เราได้รับความรอด ไม่มีการกลับใจในเรื่องนี้ เรายังคงต้องไป เรียนเสริมบทเรียนนี้ครับ เอเมน ถ้าเกิดว่าผู้ที่เรานำพาเขารับความรอดเขามองไม่เห็นเรื่องนี้เรายังคงต้องไปเสริมเรื่องนี้ทำให้เขามองเห็นว่าที่เขาได้รับความรอดนั้นเนี่ยเป็นการกลับใจจากอาณาจักรของซาตานมาสู่อาณาจักรของพระเจ้า เป็นการตั้งแต่นี้ไปเขามุ่งมั่นตั้งใจว่าจะไม่ต้องการให้มีส่วนสิ่งใดของซาตานเนี่ยหลงเหลืออยู่ในตัวเขาอีกนะครับ เอเมนพระองค์บอกว่า ถ้าเกิดว่าพระองค์เนี่ยได้ขับผีออกโดยพึ่งพระวิญญาณของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้าก็มาถึง พวกท่านแล้ว นี่ก็หมายความว่าเนี่ยที่ไหนก็ตามที่ อำนาจของซาตานที่มันเคยครอบครองอยู่มันถูกขับออกไปโดยมีพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาแทนที่ โดยพึ่งพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วก็กลายมาเป็นการครอบครองที่อยู่ภายใต้พระวิญญาณของพระเจ้าที่นั่นแหละครับอาเมนในด้านหนึ่งคือการลดอาณาเขตการจำกัดขอบเขตแห่งอำนาจของซาตานขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้ขยาย อาณาจักรของพระเจ้ากลับคืนมาสู่พระองค์ ในตัวเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเนี่ย
อาเมน
เรายังคง ยังปล่อยให้ซาตานวิ่งพล่านไปหมด อยู่ภายใต้การหลอกลวงของไอ้คำเทศนาประเภทนั้นบอกว่าซาตานไม่อยู่ในตัวเราหรอกโอ้พระเยซูซาตานก็มีอิสระในตัวเขาอย่างเต็มที่เลยแล้วเขาก็ไม่รู้ตัวว่าจริงๆแล้วร่วมมือกับซาตานอยู่มันไม่ได้บอกตรงๆหรอกว่านี่คือความคิดของเราแต่ว่าเนี่ยโดยข้อเท็จจริงก็คือมันก็ยังคงอยู่ในตัวเรา
อืม อาเมน อืม
อาเมนทีนี้
อาเมน
ในการที่จะขับมันออกไปจากเราเนี่ยครับ ในเมื่อกี้พี่น้องฤทัยก็แบ่งปันประเด็นที่อยู่ในฟื้นฟูยามเช้านี้อย่างชัดเจนว่าอาณาจักรของพระเจ้าครับที่จะเข้ามาตั้งอยู่ในแผ่นบนแผ่นดินโลกก็ดีโดยเริ่มจากตัวเราเองก็ดีเนี่ยอาเมนมันไม่ได้มาแบบอัตโนมัตินะครับ
อืม
มัน นั่นจะหมายความว่าถ้าใครก็ตามนะครับที่เดิมก็อยู่ในอาณาจักรของซาตานแต่ไม่เคยอาเมนคิดจะต่อสู้เพื่อ
อาเมน อืม
นำอาณาจักรของพระเจ้าเข้ามา ไม่เคยฝึก ที่จะใช้ความตั้งใจของเขามาเลือกอาณาจักรของพระเจ้ามาปฏิเสธอาณาจักรของซาตานมาต้านทานอาณาจักรของซาตาน แต่ความเป็นจริงก็ยังคงอยู่ในอาณาจักรของซาตานนั่นแหละ ถูกไหม
อาเมน
อาเมนถ้าอยากให้อาณาจักรของพระเจ้ามาอยู่ภายในตัวเราตัวของคนผู้นั้นนะครับจำเป็นที่จะต้องมีส่วนในการสู้รบฝ่ายวิญญาณ อาเมนแล้วเขาถึงจะสามารถกลายเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรที่สู้รบเพื่อนำอาณาจักรของพระเจ้าเข้ามา
อาเมน
ในพระคัมภีร์บอกกับเราครับว่ามารน่ะมันมาล่อลวงเราได้เสมอแหละ
อืม
แต่ เราต้องยืนหยัดต้านทานมันแล้วมันจะหนีไปจากท่าน
อืม อาเมน
อาเมน มันอยู่ในตัวเรา มันล่อลวงตลอดเวลาแต่ไม่เคยยืนหยัดต้านทานไม่เคยรู้เลยว่านั่นคือ มารซาตานว่าอย่างนี้เราก็คืออยู่ในอาณาจักรของมันโดยปริยายโอ้พระเยซูในชีวิตประจำวันของเราครับของคริสเตียนอย่างเรามีหลายเรื่องเลยครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจแน่วแน่ถวายตัวอย่างเด็ดขาดและถี่ถ้วน
อืม
โอ้โห หลายสิ่งที่ดูเหมือนจะทำเพื่อพระเจ้าครับก็ยังคงอยู่ภายใต้อำนาจของมันนั่นแหละ
อืม
เอเมนเพราะนั้นขอบคุณพระองค์มันมีพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งที่อยู่ในโครงร่างซึ่งไม่ได้อยู่ในเนื้อหาตรงนี้ที่มาจากหนังสือบทเพลงสรรเสริญบทที่110ข้อ3ใช่ไหมที่พูดถึง
อาเมน
พลไพร่ของพระองค์เนี่ยจะถวายตัวด้วยความเต็มใจในวันแห่งการสู้รบของพระองค์แล้วจริงๆวรรคหลังของข้อนี้ก็บอกกับเราว่าพวกเขา ก่อนจะไปถึงวรรคหลังในข้อนี้บอกว่าด้วยการถวายตัวอันเจิดจรัสใช่ไหมแล้ววรรคหลังถึงจะบอกต่อไปว่า คนเหล่านี้คนหนุ่มของพระองค์ที่มีการถวายตัวด้วยการถวายตัวที่เจิดจรัส ในการสู้รบของพระองค์ก็จะเป็นเหมือนกับน้ำค้างจากคันแห่งอรุโณทัย เพื่อมาดับความกระหายของพระองค์วันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรามีความกระหายนะ พี่น้องอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าพระเจ้าของเรามีความกระหาย นี่คือวันแห่งการสู้รบสิ่งที่พระองค์กระหายก็คือกระหายที่จะให้อาณาจักรของพระองค์ถูกนำเข้ามา อาเมนแต่ว่าเนี่ยใครจะไปดับความกระหายให้กับพระองค์ได้มันขึ้นอยู่กับเราทั้งหลายครับว่าจะเป็นคนหนุ่มของพระองค์ที่ยินดีถวายตัวอาเมนด้วยการถวายตัวที่เจิดจรัสการถวายตัวที่เด็ดขาดการถวายตัวที่ถี่ถ้วน
อาเมน อาเมน
อาเมนเพื่อจะมีส่วนร่วมในการสู้รบของพระองค์ในการที่จะต้านทานอาณาจักรของซาตานขับไล่มันออกไปโดยพระวิญญาณ ของพระเจ้าเพื่อให้ทั้งในตัวเราก็เป็นขอบเขตที่พระองค์สามารถครองอำนาจและเมื่อตัวเรากลายเป็นขอบเขตที่พระองค์สามารถครองอำนาจเราจึงจะสามารถที่จะอาเมน ก่อสร้างเข้าด้วยกันในฐานะที่เป็นคริสตจักรอาเมนที่จะร่วมกันต่อสู้เพื่อที่จะ ทำให้แผ่นดินโลกนี้ กลายเป็นอาณาจักรกลายเป็นขอบเขตที่ให้พระองค์เนี่ยสามารถที่จะครองอำนาจด้วยเช่นเดียวกัน โอ้พระเยซูขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเปิดเผยให้เรามองเห็นครับว่าวันนี้หน้าที่ของเราครับในการดำเนินชีวิตคริสเตียน
อาเมน
ส่วนตัวของเราอาเมนในการดำเนินชีวิตคริสตจักรอย่างเป็นกลุ่มชนของเราล้วนจำเป็นที่จะต้องอยู่ในการสู้รบฝ่ายวิญญาณ ล้วนไม่สามารถที่จะปล่อยปละละเลยไม่งั้นเราก็ยังคงถ้าเกิดปล่อยเลยตามเลยไม่ต้อง <laughs> ก็คือ
อาเมน อืม
คริสเตียนเลยตามเลยไม่ได้
อืม
มันต้องใช้ความตั้งใจครับเพื่อที่จะมาเลือกอาณาจักรของพระเจ้าเสมอ
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าเอเมนถึงจะสามารถนำอาณาจักรของพระองค์เข้ามาได้ พระเยซูอาเมนโอ้เราขอถวายตัวโอ้พระเยซูโอ้ในวันแห่งการสู้รบของพระองค์นี้โอ้ถวายตัวอย่างถี่ถ้วนโอ้พระเยซูถวายตัวอย่างเด็ดขาดโอ้ได้การถวายตัวที่เจิดจรัสโอ้พระเยซูโอ้เพื่อจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งโอ้ของกองทัพโอ้พระเยซูที่จะนำอาณาจักรของพระองค์เข้ามาโอ้เพื่อจะดับความกระหายให้กับพระองค์โอ้พระเยซูโอ้ขอพระองค์โอ้พระเยซูเพิ่มกำลังแก่เราให้เรามองเห็นโอ้วันนี้อาณาจักรของพระองค์ไม่ได้มาถึงโดยอัตโนมัติโอ้ต้องอาศัยการสู้รบฝ่ายวิญญาณโอ้ต้องอาศัยการที่เรามีการถวายตัวโอ้ให้ความตั้งใจของเราโอ้มาร่วมมือกับความตั้งใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์โอ้พระเยซูในการยืนหยัดต้านทานโอ้อำนาจของมารโอ้พระเยซูขับไล่มันออกไปโอ้พระเยซูทั้งจากภายในของเราโอ้ทำให้เราสามารถที่จะประกาศได้เหมือนกับพระองค์โอ้ว่าในตัวเรานั้นโอ้มันไม่มีอะไรเลยโอ้พระเยซูเจ้าผู้ครองโลกนี้โอ้ไม่มีอะไรในตัวเราเลยโอ้พระเยซูโอ้แล้วเราสามารถที่จะร่วมมือกับโอ้พระองค์โอ้และกับคริสตจักรของพระองค์โอ้ในการทำให้โอ้พระเยซูในคริสตจักรของพระองค์โอ้เจ้าผู้ครองโลกนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยโอ้พระเยซูโอ้จนกว่าจะถึงวันนั้นที่แตรที่เจ็ดดังขึ้นฮาเลลูยาอาเมนบรรดาอาณาจักรแห่งโลกนี้โอ้ก็จะกลายมาเป็นอาณาจักรของพระองค์โอ้มันจะไม่มีอะไรเลยฮาเลลูยาโอ้อยู่บนแผ่นดินโลกนี้ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์อาเมนได้ตัวเราสามารถที่จะเป็นผู้มีชัยชนะที่มีส่วนในการสู้รบฝ่ายวิญญาณเช่นนี้สรรเสริญพระองค์อาเมน
อาเมน อาเมน เอเมน อาเมน อาเมน เอเมน อาเมน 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 อาเมน